ช่วงต้นยุค สองพัน พรีเมียร์ลีก ไม่ได้มีแค่ศึกแมนยูกับ อาร์เซนอลแต่มันคือศึกของอองรีกับรุดฟานนิสเตลรอยสอง ศูนย์หน้าที่ต่างกันสุดขั้วแต่มีเป้าหมายเดียวกันคือยิงให้มากกว่าอีกคนอองรี คือความเร็วความพลิ้วและศิลปะแห่งการยิงประตู เขาทำให้ทุกการเลี้ยงเหมือนเต้นรำ และทุกการยิงคือศิลปะส่วนฟาน นิสเตลรอย คือเครื่องจักรสังหารในเขตโทษ ไม่หรูหราแต่เฉียบคมกว่ามีดโกน ทั้งคู่ผลัดกันครองรางวัลดาวซัลโวและผลัดกันพาทีมลุ้นแชมป์จนถึงจุดเดือดในปี สองพันสาม วันที่อองรีและเพื่อนๆอาร์เซนอลปะทะกับแมนยูของรุดฟานนิสเตลรอยในเกมที่จบลงด้วยเหตุการณ์บู๊ทั้งสนามหลังรุดพลาดจุดโทษและอองรีตะโกนเย้ยหยัน มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่มันคือศักดิ์ศรีของยุคทองของพรีเมียร์ลีก แม้เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีทั้งคู่ต่างยอมรับกันในฐานะ นักฆ่าตัวจริงอองรีเคยพูดไว้ว่าผมกับรุดอาจไม่เคยเป็นเพื่อนแต่เราทำให้กันเก่งขึ้นในทุกฤดูกาล และนั่นคือเสน่ห์ของศัตรูที่แท้จริงในวงการฟุตบอล